ฟู้ดแพนด้าสามโชคมหาเฮง เสิร์ฟโชคสุดปัง แค่สั่งกินก็มีสิทธิ์ลุ้น
คนยุคใหม่นะคะทำอะไรต้องไวสะดวกประหยัดเวลา จะดีแค่ไหนถ้าเกิดมีตัวช่วยในการเติมน้ำมันของคุณให้ง่ายขึ้น แอปนี้นะคะชื่อว่า Caltex Go เป็นแอปที่เอาไว้จ่ายค่าน้ำมันปั๊ม Caltex โดยการใช้งานลงทะเบียนเข้าใช้งานก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็เชื่อมต่อกับบัตรสะสมแต้มเพื่อเอาไว้ใช้สำหรับจ่ายค่าน้ำมัน หลังจากเติมน้ำมันแล้วนะคะ เราก็สามารถแจ้งพนักงานเพื่อทำการจ่ายค่าน้ำมันผ่านแอป Caltex Go ได้เลยค่ะ เปิดตำแหน่งในแอป เลือกตัวเลือกชำระเงินผ่านมือถือ ป้อนหมายเลขหัวจ่ายที่ใช้เติมน้ำมันเรา แล้วก็กดยืนยัน หลังจากนั้นกดชำระเงินทันทีเลยค่ะ โดยแอปนี้นะคะโหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยค่ะ แค่นี้ก็จะสามารถช่วยเราลดความเสี่ยงเกี่ยวกับการสัมผัสได้แล้วนะคะ แล้วครั้งหน้านะคะ แบมจะมาพร้อมกับแอปอะไร ติดตามได้ในวันละแอปกับแบมบูค่ะ
ฟู้ดแพนด้าสามโชคมหาเฮง สั่งกินทุกมื้อ เสิร์ฟโชคทุกวัน
ปรากฏการณ์ทุกสำนักฟันธงตรงกัน ปัง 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 เพราะวันนี้ฟู้ดแพนด้าแจกสามโชคมหาเฮง จะส่งความอร่อยที่บ้านหรือรับเองที่ร้านก็มีสิทธิ์ลุ้น โชคที่ หนึ่ง ได้ส่วนลดร้านอาหาร โชคที่ สอง ลุ้น ไอโฟน และโค้ดส่วนลดทุกวัน โชคที่ สาม สั่งอาหารครบ ห้า ครั้งลุ้นทองทุกสัปดาห์ มูลค่ารวมกว่า หก ล้านบาท ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น สั่งเลยนะจ๊ะ